ลีเดิมทีอ่ะชื่อวัดสลี แต่คือสร้างอยู่บนเนินเขาแล้วก็มันเห็นเห็นบริเวณวัดอย่างชัดเจน ชาวบ้านที่นี่ก็เลยเรียกว่าวัดบ้านเด่น ก็เลยเอาชื่อวัดเดิมที่ชื่อว่าวัดสลีเนี่ยมารวมกันกับคำว่าบ้านเด่น ก็เลยชื่อวัดบ้านเด่น สลีศรีเมืองแกนศรีเมืองแกนก็คือบริเวณตรงนี้มันจะเป็นเมืองแกนก็คือเป็นเมืองประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่ ที่จะข้ามไปฝั่งพม่าได้นะคะ ตรงนี้
อันนี้ทำอะไร อันนี้อะไร
อันนี้จะเป็น
หอไตป่ะ
อันนี้หอฉัน
กุฏิไม้ค่ะ ตรงนี้ก็คือสามารถเข้าไปได้ คือความจริงแล้วอ่ะเขาจะสร้างมาเรื่อยๆ ไม่ได้สร้างครั้งเดียวจบนะที่นี่ ก็คือสร้างมาเรื่อยๆนะคะ มีเอ่อมณฑปมีปราสาทเนี่ยค่ะ อันนี้จะทำด้วยไม้สักนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็คือจะเป็นปูนปั้นนะคะ ทั้งหมดเลย ซึ่งวัดเนี่ยจะทยอยสร้างนะคะ ตอนแรกที่นนจิบมาก่อนหน้านี้ก็คือตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ก็เลยทยอยสร้าง แล้วก็ด้านหลังจะมีนักษัตรก็คือขอพร ปีเกิดประจำปีเกิดท่านใดที่จะขอก็คือจะอยู่ด้านหลังนะคะ มาวัดที่นี่ขอพรเรื่องการค้าขายนะคะ และก็การดำเนินธุรกิจนะคะ เรื่องสุขภาพ แต่ส่วนใหญ่เขาจะมาขอเรื่องธุรกิจกันว่าขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจใครทำธุรกิจ หรือว่าที่บ้านมีเรื่องค้าขายอะไรก็สามารถมาขอได้นะคะอ่ะมีท่านใดสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะให้ทุกท่านอ่าชม
ที่เป็นที่เป็นอะไรเงี้ยคือเป็นเป็นศาลาอะไรที่ที่แยก
ใช่อันนี้เขาเรียกมณฑปทั้งหมดเลยค่ะพ่อใช่เขาค่อยๆสร้างเพราะว่าจริงๆ
มณฑปมณฑปหมดเลย ไปสไลด์ตัว สำหรับทำ